สวัสดีเฮ้ยนี่คนเดิมหัสยาทานยาบางเวลาเองเฮ้ยกีตาร์มาใหม่กีตาร์มาใหม่3ชั้นตัวนี้250ไปไหนอะบายให้ลองเหรอลองได้ลองได้ลองได้ไหนดูคอมเมนต์หน่อยกีตาร์ที่ไหนยันฮียันฮียันฮี3ชั้นเลย3ชั้น ยังไม่ออกก็เต้นหรอ กางเกงกางเกงใส่เป็นเสื้อก็ได้กางเกงก็ได้ใส่เป็นกระโปรงก็ได้สะโพก36เอา CF มาไม่เอาอีโบอีโบอีโบอย่า CF นะอีโบ250 CF มาเหลือ240ละไอ้นี่หลุดไปอันหนึ่งเห็นไหมเนี่ยเฮ้ย250แต่ถ้าโอนมาตอนนี้เหลือ230เปิดเพลงให้มันดังอีกเฮ้ย เปิดอีก เอาอีกแรงอีกเอาอีกแรงแรง90ได้90ขายขี้เกียจเก็บแล้วเดี๋ยวส่งไปจากรันเวย์ที่ปารีสให้ดูแค่นี้250อยากได้รองเท้าเมนี่คือรองเท้าแห่งยุคตรงนี้เปิดนิดหน่อยแต่ไม่มีปัญหาใส่ได้ตรงนี้ข้างละ50เอา2ข้าง90เดี๋ยวใส่ให้ดูไม่เห็นเอาแง่สิยังไม่ได้ถอยเฮ้ยรอก่อนเฮ้ย นี่เต้นเป็น girl gen ได้ด้วยรองเท้าไปแล้ว ฮะเจ้าเบอร์46ตีนคนหรือตีนช้างเนี่ยไม่มีอะแค่นี้ก็เท้าฮิปโปละใหญ่กว่านี้ไม่มีละพัดลมไม่จะเอาถึงพัดลมเลยได้ขายตัวเล็กนะเฮ้ยนี่เผื่อเสื้อผ้าที่ซื้อไปลาขึ้นไม่แห้งเอาไอ้นี่เป่าประหยัดไฟไหมไปรู้เหรอ70ไปเอาไม่เอาเย็นตั้งแต่ไม่ได้เสียบปลั๊กเลยเบอร์1 2 3เปิดได้3เบอร์พิมพ์มาพิมพ์ ได้เอาที่อยู่มาที่อยู่ เอาที่อยู่มาแต่ที่อยู่ย่อมาด้วยนะขี้เกียจเขียนที่อยู่ยาวไม่ต้องสั่งไม่ขายขี้เกียจเขียน มีเสื้อไหมมีเสื้อตัวนี้ใส่ได้หลายแบบใส่แบบนี้คอ36แล้วไม่อยู่สะโพก38เดินป่าใส่เป็นกางเกงได้อยู่พารากอนใส่เป็นเสื้อคลุมได้อย่าเพิ่งขาดนะมึงกูขายของอยู่ถ้าไปกลางคืนใส่แล้วเต้นได้ ใส่เป็นเสื้อคลุมไรไหมแซ่บไหมรุงรังไหมตัวนี้280เอาไม่เอาแต่มันก็สวยดีนะเฮ้ยไม่ได้รุงรังมากเท่าไหร่สวยไหมสวยเหรอสวยชอบเหมือนกันเฮ้ยไม่ขายละตัวนี้พอละเงินหมดเมื่อไหร่เดี๋ยวจะมาไลฟ์ใหม่นะทุกคนเอาไปละเฮ้ยเอาไปละไปละไปละเอาไปไปคุณนายไป